ตอนกลางคืนใครที่แอบจินตนาการถึงหน้าคุณเพื่อที่จะได้ฝันถึงคุณก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการแรนดอมนะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้นะคะ ใครกันนะที่ กำลัง จินตนาการถึงคุณก่อนนอนคือเขามักจะจินตนาการถึงหน้าคุณก่อนนอนเสมอเพื่อที่จะได้ฝันถึงคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว้าว ต้องบอกเลยนะคนคนนี้ไม่ธรรมดานะคนคนนี้ไม่ธรรมดาคนคนนี้เนี่ยเชื่อในเรื่องของเนี่ยเรื่องโชคชะตาเรื่องดวงเผลอๆเขาเคยไปดูดวงเกี่ยวกับ เรื่องคุณด้วยนะว่าแบบเป็นคู่กันไหมอ่ะนะคะคนคนนี้นะคะ ที่แอบจินตนาการถึงคุณเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเคยไปดูดวงนะคะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่าขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยคนคนนี้เป็นใครคะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนรายล้อมรอบตัวคุณเลยนะ เป็นคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเลยนะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทพี่สนิท น้องที่สนิท นะเป็นคนรายล้อมรอบตัวคุณเลยนะขอขยายเพิ่มนิดนึง มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆด้วยนะอาจจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องคนเก่าๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณคือต้องบอกว่าถ้ารู้จักกันมาถ้ายังอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยเนาะแสดงว่าอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆอาจจะเป็นแฟนเก่าเป็นเพื่อนเก่านะแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะหรือว่าอยู่รายล้อมรอบตัวกันนี่แหละนะได้พบเจอกันอาจจะทางโซเชียลก็ดีนะหรือเจอตัวกันเป็นๆเพิ่งเจอตัวกันก็ได้นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเก็บเอาคุณไปฝันนะคะก็คือพยายามจินตนาการถึงหน้าคุณเพื่อที่จะได้ฝันถึงคุณในคืนทุกๆคืนเนี่ย ต้องบอกเลยคนคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะ พยายาม <laughs> พยายามมากพยายามมากในที่นี้คือแบบว่าก่อนนอนนะก่อนนอนอาจจะไปส่องคุณนะอาจจะไปดูในทุกๆแพลตฟอร์มของคุณนะแล้วก็จินตนาการถึงหน้าคุณเพราะอยากจะ ฝันถึงคุณอ่ะอยากจะนอนหลับฝันถึงคุณอ่ะขอขยายหน่อยสุดท้ายแล้วนะคะ ความฝันของเขาจินตนาการของเขาที่เขาต้องการฝันคือการอยู่ครองคู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคนคนนี้นะคนคนนี้อย่างที่บอกไปเคยไปดูดวงด้วยนะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมนะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆที่อาจจะหวนมาเจอกันหรือยังทำงานร่วมกันหรือว่าอยู่รายล้อมรอบตัวคุณหรือว่าอยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละนะคะเขาแอบจินตนาการถึงคุณก่อนนอนทุกคืนเพื่อที่จะได้ฝันถึงคุณ